กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห ใส่แมสมากจนแบบลืมโกนหนวดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาใส่แมสมันปิดหมดมันไม่เห็นไงนะครับพอเปิดออกมาโอ้โหลืมโกนหนวดนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ มาเอาใจคนชอบความสวยความงามกันบ้างดีกว่านะฮะต้องบอกว่านี่เห็นแล้วนะเริ่มเห็นแล้วนะฮะคันสีขาวคันนี้ที่วันนี้เซลล์ต้นจะพาไปดูต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบยีราฟแคระนะฮะคุณผู้ชมอยากเอาตัวสูงมาโหลด ให้มันเข้าสวดเข้าทรงนะฮะแต่ว่าไม่อยากดัดแปลงเยอะถึงขนาดต้องย้ายแหนบลงมาข้างล่างต้องเชื่อมพงเชื่อมเพลาอะไรใหม่นะฮะคันนี้นะฮะอาจจะตอบโจทย์ท่านที่ต้องการเอาตัวสูงมาจัดทรงก็ได้นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเล็กน้อยนะเล็กน้อยแต่สวยงามนะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่าว่าคันนี้เอารถเกรดอะไรมาทำแล้วโหลดกันไปเท่าไหร่ใส่แม็กอะไรยังไงแล้วความสวยมันประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนี่ครับคุณผู้ชมทำหน้าตาหล่อๆไฟดุๆอยู่ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยน่าจะไปทางทรงซิ่งจ๋าพอสมควรเลยนะ นี่ โอ้โหเป็นไง หน้าเชิดนิดๆนะฮะคุณผู้ชม สวยงามไหม นะก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันนะบางคนอาจจะบอกว่าสวยบางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยบางคนอาจจะบอกว่าแต่งแล้วดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเดิมๆแล้วดีกว่าก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะว่าใครชอบแบบไหนแต่สำหรับวันนี้สำหรับคนที่ชอบยีราฟแคระละกันวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเกรดรถที่เราเอามาทำให้ลูกค้านะ ต้องบอกว่าลูกค้าสั่งให้ทำดีกว่านะครับเป็นเกรดตัว Z รู้ได้ไงว่าเป็นเกรดตัว Z อันดับแรกดูตรงนี้ครับ ถ้าไฟ นะฮะตรงนี้เป็น แอล อี ดี บวกกับที่ตัวมือเปิดประตู นะครับผมไม่มีปุ่มคีเลสฉะนั้นตัว Z อย่างแน่นอนเพราะถ้า แอล ดี เอ ไฟตัดหมอกเขาจะเป็นอ่าเป็นหลอดธรรมดาเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มเนี่ยก็คือ คันนี้เป็นฟิล์มซิ่งนะครับหรือที่เราเรียกกันไฮคู อาร์ สิบ นะครับฟิล์มเขียวนะครับก็คือเจ้าตัวนี้แหละที่ใส่กันเยอะๆแต่ปัจจุบันเนี่ยฟิล์มมีหลายสีแล้วนะมีสีชา มีอะไรก็มีนะฮะอันนี้มันก็จะเป็นฟิล์มเขียวใส นะครับ อาร์ สิบ คือรุ่นของเขานี่เห็นไหม อาร์ สิบ ของ Hi-Cool อันนี้ติดรอบคันนะครับบานหน้าเต็ม นะครับผม นี่ รอบคันเลยก็ฟิล์มเนี่ยจะสีเดียวกันเบอร์เดียวกันทั้งคันนะฮะคุณผู้ชม มองเข้าไปก็ ใสนะครับแต่ว่าจะติดเขียวๆหน่อยก็ช่วย กรองแสงนะครับกรองพวกรังสีอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ คันนี้นะครับโหลดจัดทรงใช้แม็กตัว ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี ก็คือเป็นเป็น ที อี สามเจ็ด ที่นิยมในตัวยกสูงนะครับก้านมันจะโค้งๆยกๆแบบนี้นะใช้น็อตไทเทนะฝาปิดดุมไทเทแล้วก็ฝาครอบปั๊มเบรกน้ำเงินนะครับยางนะครับใช้เป็น สอง หก ห้า หกสิบ ขอบ ส แปด ซึ่งบางคนเนี่ยก็ใช้ สองห้าห้า ห้าห้า ก็มีนะ แต่อันนี้ สอง หกห้า หกสิบ นะครับ ก็จะดูเต็มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าโหลดไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้หน้านะครับ ห่างจากล้อนี่ ประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ ก็ทางร้านเนี่ยบอกว่าโหลดประมาณ สอง นิ้วนะครับสำหรับล้อหน้านะสำหรับล้อหน้า ในส่วนของเรื่องความยื่นเนี่ยก็อาจจะยื่นออกมาประมาณสัก นิดหน่อยนะครับ ประมาณราวๆครึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่าแม็กตัวเนี้ยถ้าใส่กับตัวเตี้ยเนี่ยจะยื่นมาก แต่พอใส่กับตัวสูงมันจะยื่นน้อยนะครับ อาจจะเป็นด้วย off อะไรของเขาผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน off เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะนะครับ ส่วนล้อหลังนะฮะล้อหลังนี่ก็เป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าล้อหลังเนี่ยก็มีการโหลดเหมือนกันนะนี่ หนึ่งฝ่ามือ นะครับสำหรับการโหลดของคันนี้ก็จะเป็นหน้า หนึ่งฝ่ามือนะหลังหนึ่งฝ่ามือแต่ว่าถ้าสเปคการโหลดเนี่ยก็คือหน้าสองนะครับแล้วหลังตัวนี้เอ๊ะผมจำไม่ได้อ่าหลังหลังสาม หลังสามหลังสามผมถามเขาอยู่นะครับแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกว่า ไม่ได้ดัดแปลงเยอะเพราะอะไรครับคันนี้ไม่ได้มีการย้ายแหนบลงมาข้างล่าง นะครับเพียงแค่มีการดัดแหนบเพื่อให้ มันโหลดต่ำลงมานะครับสำหรับคันนี้จะเป็นการดัดแหนบแทนนะครับฉะนั้นของเดิมไม่ถือว่าดัดแปลงเยอะมากก็คือดัดแปลงตรงของส่วนแหนบนะครับสมมุติว่าถ้าใครอยากเอาขึ้นเดิมๆ นะครับก็ที่ผมถามร้านมานะเขาบอกว่าดัดแหนบคืนได้ นะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยไม่สบายใจกลัวคืนแล้วมันไม่นิ่มเท่าเดิมก็ซื้อแหนบใหม่ <laughs> นะครับคุณผู้ชมนะก็แต่แต่ร้านเขาก็แจ้งอยู่ครับว่าถ้าอยากเอาขึ้นคืนให้ร้านเขาดัดแหนบคืนเขาทำให้ได้นะฮะคุณผู้ชม นี่สวยๆเลยนะฮะสำหรับทรงนี้ ถามว่าเตี้ยมากไหม ถ้ามุมมองผมนะ ตอนนี้ที่โหลดลงมาเนี่ย ประมาณรถตัว รถตัวเตี้ย รถตัวเตี้ยของเรานะครับรถตัวเตี้ยของพวกเกรด S อะไรพวกนี้ที่ตอนเดิมๆอ่ะผมว่าความสูงจะประมาณนั้นเลย นะครับเหมือนจากแค่โหลดจากตัวยกสูงลงมาเป็นตัว ตัว S อย่างเงี้ยอ่านะในในมุมมองผมว่าไม่เตี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าสิ่งที่มันดูเตี้ยนะครับถ้าเรามองจากด้านข้างอาจจะเป็นในส่วนของ อ่าบันไดข้างที่มันดึงลงมา ทำให้รถดูเหมือนเตี้ยเยอะหน่อย นะครับแต่ถ้าดูจากขอบขอบตัว ตัวถังเลยเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ พอๆกับรถเดิมๆปกตินะครับ นี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเลยสำหรับใครที่จองตัว Z นะ สิ่งที่ท่านจะได้นะครับก็จะเป็นเบาะ หุ้มหนังแผงประตูหุ้มหนังแบบนี้เดินด้ายสีขาวนะครับเส้นสายต่างๆเป็นสีเทาสีบรอนซ์นะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังแบบใหม่หนังคูลแม็กแล้วนะฮะคุณผู้ชม นี่ หนังคูแม็กนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าวัสดุหนังตัวนี้ จะไม่อมความร้อนเท่าไหร่นะครับ จะเย็นกว่าหนังปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็คอนโซลต่างๆ นะครับ คอนโซลต่างๆเนี่ยก็จะหุ้มหนังหมดนะครับ คือพูดง่ายว่า ถ้าเป็นเกรด Z เนี่ยไม่มีจุดไหนที่เป็นพวกกำมะหยี่อะไรพวกนี้เลยนะ จะมีแค่ตรงพื้นอย่างเดียว นะครับ นอกนั้นจะหุ้มหนังมาให้หมดคอนโซลคอนโซลนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชมนี่ หน้าจอ เจ็ด นิ้ว แอร์ก็เป็นปุ่มหมุนทั้งหมด แล้วก็ เกียร์เนี่ยจะมีให้เลือก สอง เกียร์นะสำหรับตัว Z มีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับผม แต่ถ้าเครื่องยนต์เนี่ยจะมีให้เลือกแค่เครื่องยนต์เดียวก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะยังไม่ได้ทำ สามพัน มาให้เลือกนะครับ ถ้า สามพัน นี่ท่านต้องซื้อเป็นตัว แซด พี ไปเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่ แอร์แถวหลังนะครับ ที่หลายๆท่านถามถึงนะครับว่า สี่ ประตูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยให้แอร์แถวหลังมาครบทุกรุ่นหรือยังต้องตอบว่ายัง นะครับ ยังไม่ครบทุกรุ่นนะ นะครับผมคือจะให้มาเริ่มต้นที่ตัว Z ฉะนั้นตัวที่เป็นตัวยกสูงแล้วไม่ได้แอร์แถวหลังหรือตัวเตี้ย ที่ไม่ได้แอร์แถวหลังก็จะเป็นเกรด S กับ แอล ดี เอ นะครับ แต่ถ้า Z ขึ้นไปเนี่ยได้หมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ นะครับ ก็ ทรงสวยๆแบบนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นไม่แพงนะ เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเท่านั้น ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นะครับ คุณผู้ชมก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงอ่ะ บางทีอาจจะแบบ สามหมื่น กว่าก็ได้ ถ้ามีส่วนลดครอบครัว อีซูซุ อย่างเงี้ย แต่ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะว่า อ่า เราจะใส่แม็กแบบไหน ยี่ห้ออะไร มันก็ อยู่ที่ราคาของของที่ใส่ด้วย ก็มาคุยกันแล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ